จุดประกายศรัทธา ประเพณีแห่ไฟโมงเมง ออกพรรษา สืบสานตำนานแห่งแสงสว่าง ณ บ้านบึงแก ยโสธร มาร่วมสัมผัสความงดงาม และเสน่ห์ของประเพณีแห่ไฟโมงเมง ที่บ้านบึงแก ตำบลบึงแก อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมายาวนานนี้ ไม่ได้เป็นที่เพียงแก่การจัดงาน แต่คือมรดกทางภูมิปัญญา ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมประเพณีอันทรงคุณค่า จัดขึ้นในวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปี ตรงกับวันออกพรรษา จุดเริ่มต้นจากศรัทธา ในอดีตชาวบ้านจะจุดไฟโมงเมง ประเพณีโคมไฟ เพื่อนำไปถวายแด่พระสงฆ์เนื่องในวันออกพรรษา โดยมีวัตถุประสงค์ เมื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเป็นแสงสว่างในตอนกลางคืน จากประเพณีสู่การท่องเที่ยว ปัจจุบันประเพณีนี้ได้รับการพัฒนาให้เป็นกิจกรรมประจำอำเภอ ที่ทั้งชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างรอคอย ความทันสมัยที่ลงตัว โคมไฟโมเมงในงานได้ถูกพัฒนาให้มีรูปทรงสวยงาม มีความแปลกใหม่และทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งคุณค่าทางวัฒนธรรมเดิม เพื่อดึงดูดสายตาผู้มาเยือน และกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดยโสธร ไฮไลท์ที่คุณไม่ควรพลาด ชมความงดงามของขบวนแห่ไฟสุดอลังการ ดื่มด่ำกับบรรยากาศของถนนสวยไปด้วยแสงสีเสียง โคมไฟหลากสีนับร้อย งานวัดที่สวยงามเหมือนฝัน ถ่ายภาพสุดประทับใจกับศิลปะโคมไฟที่ผสมผสานความเก่าแก่ และความทันสมัยได้อย่างลงตัว มาเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานประเพณีอันดีงาม และสร้างความทรงจำที่สว่างไสวด้วยกันนะคะ